แบงโม แบงมู แบงหมู มี figure ไวส์กับเบลอีก มาโชว์ให้ดูแล้วไม่บอกวันขายนี่ไม่ควรนะ dev Ladies and gentlemen นี่โค้ดของไลฟ์รอบนี้แปะไว้ใน description แล้ว คลิปนี้จะมาสรุปไลฟ์ patch หนึ่งจุดห้า ของเกม Zenless Zone Zero แล้วจะแบ่งหัวข้อออกเป็นดังนี้ โดย patch นี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราไปจนถึง สิบเอ็ด มีนา รวมทั้งหมด สี่สิบเก้า วัน ชดเชยของ patch มิยาบิที่หายไป หนึ่ง อาทิตย์ แล้วไม่รอช้ามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มกันที่ตัวละครตัวแรก แอสตราเยารักแรกพบครั้งที่ สิบสี่ ธาตุอีเทอร์ สาย support ดาราสาวที่ตัวจริงเป็นคนติดดิน ชิลๆและรั่วมาก skill หรือ skill อี เอ็กซ์ จะทำให้แอสตราเคลื่อนที่หลบศัตรูได้อย่างรวดเร็ว และเข้าสู่สถานะเปิดคอนเสิร์ต ถ้ากดหลบระหว่างอยู่ในโหมดเปิดคอนเสิร์ต ก็จะหลบไปด้วย ร้องเพลงไปด้วยแบบมีสไตล์ขึ้นไปอีกขั้น แล้วการกด skill ค้างจะเป็นการโจมตีด้วยเสียงนานขึ้น หลังเปิดโหมดคอนเสิร์ตจะติด Quick Assist แล้วแอสตราจะมอบ buff เพิ่ม damage ที่ทำได้ให้ตัวเองกับเพื่อนที่เข้าสนาม ส่วนแอสตราก็ไม่ได้ไปไหน จะเป็นวิญญาณร้องเพลง Welcome to my world อยู่ข้างหลังและเป็นอมตะ ทุกครั้งที่เราสลับตัวละครจะเป็นการ reset ระยะเวลา buff และพลังงานกับแต้มดาวด้านซ้ายบนของแอสตราจะลดลง การโจมตีค้างจะเป็นการโจมตีศัตรูด้วยเสียง ให้ buff คอนเสิร์ตกับตัวเอง และจะทำให้ติด Quick Assist ulti จะร้องเพลง Welcome to my world heal เพื่อน เปิดโหมดคอนเสิร์ตและ Trigger Quick Assist เหมือนกัน โดย Quick Assist สอง ครั้งนี้หลังจาก Astra ulti จะทำให้ตัวละครที่สลับเข้ามาโจมตีแบบ Chain Attack โดยความสามารถของ Astra อาจจะกลายเป็นตัว sup ที่ดีที่สุดในเกม แล้วเป็นตัวแรกที่ heal ได้ Astra จะมีคลิปสั้นโชว์อดีตของตัวเองเป็นแอนิเมชันรอดูกันได้เลย ตัวต่อมาอีฟลินเชวาเลียรักแรกพบครั้งที่ สิบห้า ธาตุไฟสายโจมตีรุนแรง ที่ผมพร้อมจะเป็นหนูทดลองให้อีฟลินซ้อมมัดแล้ว อีฟลินจะมี สาม กระบวนท่า โดยการโจมตีปกติรัวๆจะเป็นการใช้กระบวนท่าที่ หนึ่ง เมื่อโจมตีถึงขั้นที่ ห้า จะใช้ลวดผูกศัตรูไว้และเข้าสู่โหมด Binding Seal ที่จะเพิ่ม crit rate ให้ตัวเอง ทุกครั้งที่อีฟลินโจมตีศัตรูจะสะสมเกจด้านซ้ายบน ซึ่งเกจจะแบ่งเป็น สอง ส่วน คือส่วนที่เป็นหลอดกับเป็นแต้ม เมื่อกดโจมตีค้างจะหักหลอดครึ่งหนึ่งแล้วเปลี่ยนเป็นแต้ม และอีฟลินจะใช้กระบวนท่าที่ สอง ใช้ลวดโจมตีและดึงตัวเองให้เข้าใกล้เป้าหมาย แล้วเมื่อมีครบ สาม แต้ม อีฟลินจะใช้กระบวนท่าสุดท้าย โจมตีแบบ Chain Attack ที่ไม่ต้องพึ่งเพื่อน และจะเป็นอมตะระหว่างนี้ skill จะโจมตีศัตรูแล้วทำให้เข้าสู่โหมด Binding Seal เหมือนกัน ถ้าเรากด skill ระหว่างอยู่ในโหมด Binding Seal จะจับศัตรูบริเวณนั้นมัดเข้าด้วยกันและระเบิดทิ้ง น่าอิจฉาจริงๆ และอีฟลินจะออกจากโหมด Binding Seal แล้วถ้าเรากด skill ระหว่างอยู่ในโหมด Binding Seal ถูกจังหวะ อีฟลินจะหลบการโจมตีศัตรูและเพิ่มหลอดด้านซ้ายบนให้จำนวนมาก เมื่อเราสลับตัวในขณะที่อีฟลินอยู่ในโหมด Binding Seal อีฟลินจะใช้กระบวนท่าที่ หนึ่ง ก่อนจาก ulti อีฟลินจะถอดเสื้อโค้ทและสร้าง damage ไฟใส่ศัตรู แล้วให้แต้มด้านซ้ายบนเพิ่ม หนึ่ง แต้ม แล้วเมื่อใช้ ulti ครั้งถัดๆไปจะเล่นแอนิเมชันที่อีฟลินถอดเสื้อโค้ทแล้ว จนกว่าจะจบการต่อสู้ ส่วนอันนี้คือไอคอนโปรไฟล์ใหม่กับวอลเปเปอร์ใหม่ของทั้งสองคน เดี๋ยวโชว์ให้ดูท้ายคลิปเต็มๆอีกที แล้วสุดท้ายแบงบูใหม่ รอถ่ายรูปอย่างเดียว เมื่อเข้าสู่ Chain Attack จะใช้แฟลชกล้องโจมตีศัตรู จะเอาฮาไปถึงไหนเนี่ย มาดู Banner กัน ครึ่งแรกจะเป็นแอสตรากับเอเลน rerun แล้ว Agent ระดับ A จะเป็นแอมบี้กับน้องคอริน ทำไมมันซึมจังวะ ครึ่งหลังจะเป็นอีฟลินกับชิงยี rerun โดยมีตัวระดับ A คือแอนตันกับนิโค เนื้อเรื่องรอบนี้จะเป็นเนื้อเรื่องพิเศษ ใกล้ปีใหม่แล้ว ชาวเอริดูกำลังจะเข้าสู่ช่วงเวลาเจิดจรัส เฉลิมฉลองไปกับคนสำคัญของตัวเอง คอนเสิร์ตของแอสตรากำลังจะเริ่มขึ้น แล้วถือว่าเป็นคอนเสิร์ตสุดพิเศษสำหรับเธอ เพราะจะได้ขึ้นเวทีกับศิลปินคนโปรด และในขณะเดียวกันก็มีคนพยายามทำร้ายแอสตราจากนอกเวทีทำให้เราแอสตราและอีฟลินต้องฝ่าฟันอุปสรรคครั้งนี้ในขณะที่ The Show Must Go On และต่อสู้ท่ามกลางแรงกดดันที่ถาโถมเข้ามาทั้งในชีวิตจริงและโลก Social Media แล้วก็เห็นไวส์วิ่งแบบไม่หอบด้วย หายากกว่าเปิดตู้กาชาไม่หลุด rate อีกอ้าวพูดยังไม่ทันขาดคำ ในเนื้อเรื่องพิเศษนี้เราจะรู้จักกับแอสตราและอีฟลินมากขึ้น เห็นภูมิหลังทั้งสองคน สองคนนี้เจอกันได้ยังไง แล้วทำไมถึงสนิทกันเหมือนครอบครัว No homo นอกจากนี้จะมีเนื้อเรื่องเอเลนที่เราจะได้สัมผัสชีวิตรั้วโรงเรียนของเอเลนมากขึ้น แล้วคอยช่วยเอเลนปิดบังเพื่อนว่าเป็น agent มาที่ gameplay map ใหม่ ค่ายเพลง HoYoverse สถานที่เบื้องหลังการทำอัลบั้มเพลงของเบอร์นิส โรบิน และอีกหลายศิลปิน เกม arcade ใหม่ ขับรถแข่งฟอร์มูล่าที่ gameplay คล้าย Subway Surfer เก็บของ เก็บเชื้อเพลิง เก็บเวลาเพื่อทำคะแนนให้ได้มากที่สุด แค่เห็น gameplay ก็สัมผัสได้ถึง motion sickness แล้วเนี่ย เพิ่มโหมดออนไลน์ในเกม Bizarre Brigade ไว้เล่น co-op กับเพื่อน หรือเล่นกับ agent คนอื่นได้ แล้วเพิ่มตัวละครใหม่ที่คุ้นหน้าคุ้นตาทั้งหมด เจ็ด ตัวด้วยกัน โหมดหอคอยใหม่จะแบ่งระดับความยากทีละ สิบ ชั้น โดยแต่ละชั้นจะมี buff ให้เลือกใช้ หลังรับรางวัลทั้งหมดในชั้น ห้าสิบ แล้ว จะเป็น challenge ที่จะมีจุดพักให้ทุกๆ สิบ ชั้น ในจุดพักเราจัด line up agent ใหม่ได้ แล้วเลือดทุกคนจะเต็มเหมือนใหม่ รอบนี้เราดูบันทึกการต่อสู้ย้อนหลังแบบละเอียดได้ว่าเราใช้ทีมอะไร แต่ละตัวทำ damage ไปเท่าไหร่บ้าง โหมด Hollow Zero ใหม่ที่เราจะต้องเล่นตัวละครและ Resonium ที่ทางเกมกำหนดให้แล้ว ซึ่ง agent ที่กำหนดให้จะเป็นการลุยเดี่ยว ไม่ได้มาเป็นทีมครบ สาม คน มีบอสเดิมแต่ลดองุ่น มาพร้อมกับท่าโจมตีใหม่ที่ว้าวุ่นกว่าเดิม อัปเดตระบบ shelf โชว์ของ มีของใหม่เพิ่มเข้ามา ซึ่งหาได้จากการเล่นเนื้อเรื่องรอบนี้จบ หรือซื้อที่ร้านขาย figure แล้วเพิ่มปุ่มแชร์จะได้เอาไปโพสต์อวดเพื่อนได้ทันที รวมถึงแชร์บอร์ดความทรงจำด้วย มาดู Event รอบนี้ ประกวดนางงามแบงบู แม้จะล็อกมงไว้แล้ว เราจะจับน้อง อีออสมาแต่งตัวและเล่นเกมต่างๆ อย่าง Audition และ Fall Guys เพื่อแข่งกับแบงบูตัวอื่น Event นี้จะแจก skin นิโคเป็นรางวัล ตกปลาตึ่มโมะ เราจะได้รับคำเชิญจากชิงยีให้ไปแข่งตกปลา โดยจะมีบริเวณใหม่เป็นเกาะให้สามารถไปตกปลาได้ แล้วมีรางวัลใหญ่เป็นวอลเปเปอร์เคลื่อนไหวแก๊งแบงบูที่หาจากที่อื่นไม่ได้ เกมตัดสิน God Finger เล่นเกมอะไรก็ได้ในร้าน แล้วจะได้คูปองมาแลกของรางวัลเหมือนกิจกรรมที่ผ่านๆมา Event ถ่ายรูปใหม่ เราจะถ่ายรูป agent ระหว่างต่อสู้ใน Hollow โดยจะมีเงื่อนไขว่าต้องถ่ายติดอะไรบ้าง งี้ก็ต้องสู้ไปด้วยถ่ายรูปไปด้วยใช่ไหม ขยายกิจการร้านวิดีโอ เราจะไปเปิดแผงลอยแนะนำหนังให้ลูกค้าแต่ละคน ลูกค้าก็น่าคุ้นอีกแล้ว แผงลอยของน้องชอ เป็นการแลกของเหมือนทุกๆที โดยรอบนี้เราจะต้องใช้พลังงานฟาร์มเพื่อชาร์จแบตให้น้องชอก่อนถึงจะรับรางวัลได้ เกม สองศูนย์สี่แปด เวอร์ชัน Zenless art ละมุนมาก โดยเฉพาะจูเยน เราจะต้องหาค่าไฟมาช่วยแฟรี่แก้ปัญหาเรื่องกลุ้มใจของเพื่อนๆ แล้วก็เหมือนทุก patch ฟาร์มของ สอง เท่า login เจ็ด วันรับ สี่ร้อยแปดสิบ โครโมโซม เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม มกราคมเป็นต้นไป ก่อน patch หนึ่งจุดห้า เริ่มอีก ว้าว login เจ็ด วันรับม้วนฟิล์ม สิบ ใบในครึ่งแรก ฉลองตรุษจีน login เจ็ด วันรับม้วนฟิล์มอีก สิบ ใบ อันนี้เริ่มวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม หรือหลังอัปเดต patch ไปแล้ว หนึ่ง สัปดาห์ และสุดท้าย login เจ็ด วันรับบูปอง สิบ ใบในครึ่งหลัง ได้เวลาความเจริญและอื่นๆ มี skin ใหม่ สาม คนของ Astra เอเลนและนิโค ไม่มีอะไรดีเท่าชุด casual แล้ว โดยของ Astra กับเอเลนจะขายในราคาพิเศษในระยะเวลาจำกัด ส่วนของนิโคจะแจกในกิจกรรมประกวดนางงามแบงบู ถ้ารับไม่ทันจะต้องซื้อเอาเหมือน skin อื่นๆ ปรับ ยู ไอ ใหม่แยกโหมดเล่นคนเดียวกับเล่นหลายคนออกจากกันในหน้าตู้ arcade ปรับวอลเปเปอร์ให้เลือกได้มากสุด ห้า แบบ ปรับวิธีการแสดงผลของเหรียญ Achievement ที่เรามีแบบกำหนดลำดับเองได้ รวมถึงมีฉายาใหม่ด้วย ปรับการฟาร์มวัตถุดิบบอสประจำสัปดาห์ ห้องไหนมีมอนกีกี้ตอนแรกก็จะเอามอนตัวนั้นออก จะได้สู้กับบอสโดยตรงเลยตั้งแต่เริ่ม จัดหน้าไกด์ได้ละเอียดขึ้น เช่นกำหนดเลเวล skill ที่ต้องการจะอัพ หรือเลือก disc แนะนำได้มากสุด สาม เซต แลกใช้แบตเตอรี่สำรองง่ายขึ้น หมดปัญหาบวกลบเลขว่าขาดแบตอีกเท่าไหร่ เพราะเกมคิดให้เสร็จแล้ว เพิ่มหน้าต่าง pop-up เวลาสร้างหรือย่อยวัตถุดิบเวลาอัพความสามารถ จะได้ไม่ต้องเข้าๆออกๆให้เสียเวลา ปรับ ยู ไอ หน้าฟาร์ม disc ใหม่ให้เห็นง่ายขึ้นว่าห้องไหนได้ disc อะไร ปรับหน้าต่างเวลาใช้ตั๋ววิกตอเรียแลก disc เพื่อจะได้ทิ้งหรือล็อก disc ได้เร็วขึ้น เวลากรอง disc จะเรียงลำดับตามเซตของร้านดนตรี เวลามี disc ใหม่เข้าจะอยู่ซ้ายบนสุด ปรับตรรกะการคัดกรอง disc ให้สอดคล้องกับ agent ตัวนั้นมากขึ้น ปรับการเรียงลำดับอาวุธให้อิงตามระดับความหายากก่อน แล้วค่อยอิงตามระดับดาว มีเพลงใหม่ของแอสตาและอีฟลินเพื่อย้ำเตือนทุกคนว่านี่คือค่ายเพลงทำเกมได้นิดหน่อย แล้วสุดท้ายแอบมีตัวละครใหม่ สอง ตัว เป็นชายคนหญิงคน ตัวผู้หญิงนี่เห็นไกลๆก็รู้ว่าเป็นรักแรกพบครั้งที่ สิบหก เอ้ยว้าวุ่นอีกแล้ว จบแล้วครับคลิปนี้ ใครเล็งเปิดตัวไหนก็มาเม้นบอกกันได้นะ แต่ผมน่าจะเปิดทั้ง สอง ตัวเลย สวยขนาดนี้ผมจะปล่อยผ่านได้ไง ขอบคุณทุกคนที่สมัคร member กันเข้ามา และหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามหมามะพร้าวด้วยนะครับ